เรามาถึงแล้วนะคะ เอ่อพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ซึ่ง
ฮะ
ก็ นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์นะคะ นี่เลย เข้ามาค่ะ
โอเค
เข้าไปค่ะ
นาเค
เดี๋ยวลงชื่ออันนี้เข้าเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ตามตื่นมามา
และเราก็มาถึงแล้ว นี่ ว้าวปลา ว้าว ว้าวปลา โหปลาตัวใหญ่มาก มองไม่มา
พาเทพา
อ่ะ อุ้มลูกหน่อย ปลาเทพานะคะ นี่ค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียด้วยฟรี ลูกได้มาดูปลา เพราะว่ามินอากำลังอินกับพวกแบบว่า เออสัตว์นะคะ
เบบี้ชักชึกชึกชึก
Baby shark นะคะ โอ้โห ปลาตัวใหญ่มากนะคะ นี่ โอเคมากๆเลยอ่ะ นี่ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่คับตู้เลยอ่ะ ใหญ่คับตู้เลยอ่ะ ถ้าแอปว่าเมื่อกี้นี้ใหญ่คับตู้น่าจะเป็นปลาเทโพอ่ะ เหมือนแกงเทโพป่ะวะ
ให้มันเดินเดินเลย
ดูปลา
นี่คืออะไร
นี่อะไรกระเบนเหรอ
ไม่รู้ใช่
ก็
ราหูน้ำจืด
นี่ไง
ปลากระเบนเจ้าพระยาอ๋อ้
โอ ยกระเบนยักษ์อ่ะ เขาเอามาสตาร์ฟไว้อ่ะ นี่ค่ะ ก็ที่นี่ก็มีปลาหลากหลายสายพันธุ์มาก มินอาตื่นตาตื่นใจอ่ะ บอกแล้วว่าลูกชอบปลาอ่ะ อันนี้ปลาม้าอ่ะปลาม้า อันนี้ปลาแรด
ไหนมันแรดยังไงวะมันแรดยังไงวะ no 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 no
เขาห้ามปีนลูก โนปีน โนปีน
ไม่เอา
เขามองไม่เห็นไงเกียงต้องอุ้มเขา
เอาเดี๋ยวป้าปรุงให้มา
อ่ะ อุ้ม อุ้มแล้วถ่ายรูปคู่กับปลา
มองไม่เห็นโอเคถ่ายรูปป้าหน่อย
มิน
ปลาแก้มช้ำคืออะไรวะแกเอาแก้มมาดิ
แบบนี้หรือเปล่าปลาแก้มช้ำ <laughs> แบบมินอาหรือเปล่าปลาแก้มช้ำ
เหมือนการ์ตูนเลย
ปลากาดำ อุ้ยแปลกๆทั้งนั้นเลย
ตะกาย
ตะกราย
แจกทำความเยอะเยอะ
พูดจาไม่เพราะเลยนะคะคุณพ่อ
ไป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 
ปลาหางไหม เออไม่จริงนะไม่ไหม ไม่จริงไม่จริงนี่ไม่เลยหางไหมจริง
นี่คืออะไร
ปรากฏกลับหัวหุ้ย กลับหัวไงอ่ะ
หัวมันกลับเหมือนกลับอีกทางวะ
หุ้ยกลับหัวจริงๆด้วย เฮ้ยกลับหัวจริงๆด้วยอ่ะ
เหรอ
เหมือนมาก
มันกลับอีกทางเหรอ
ใช่เขากลับหัวอยู่นี่ไงเขากลับหัวเลย นอนหงายจริงๆดูดิ มันมันหงายหมดเลย
มันก็ยินก็ยินมาข้างนอกอยู่นะ
อุ้ยแปลกมาก นี่นะคะปลาบ้า
แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
แปลกประหลาดมาก
ไม่ใช่หน้าไม่ใช่
แต่ทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่ใช่
นี่คือปลาอะไรอ่ะ โอ้มันไม่เหมือนกันกับปกไง
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
นี่นี่ปลาเสือพ่นน้ำที่มันพ่นน้ำยิงได้
อ่ะอันนี้ตรงอันนี้ตรงปก นี่ปลาชะโด หัว นี่ปลาพวง
สลิด
พวงหิน
สลิดแดดเดียว
อ่ะไปถ่ายรูปคู่กับลูกเด็ก
อามีนา ยิ้มเงี้ย จับมือกัน ถ่ายรูปยิ้มนะ
อันนี้คือปลาบ้าของจริงนะคะนี่
บอกบ้าบ้ามันอ้าปากแล้ว
อ๋อใหญ่ไม่เห็นพูดเลย
เนี่ย
เออ
บ้าบ้า
บ้า ปลา ปลาช่อนงูเห่า
นี่ปลาเกมอนของอะไร
ปลาแกมมันอะ
หน้าตามันคล้ายๆกันเนาะ
เออแต่แบบว่าแบบเฟี้ยวสุดคืออันเนี้ยเนาะ เนี่ยดูดิเฟี้ยวมาก จบแล้วลูก ใหญ่มากอ่ะใหญ่สุดๆ
นี่เดี๋ยวดูหนัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เสร็จแล้วภารกิจมาดูปลาที่
จะดูอีกไหม
เขาเรียกว่า
ให้ดูอีกรอบไหมหรือจะไปแล้ว
ไป
โอเคไป
ร้อนใช่ไหม
ดูสิ แก้มช้ำอ่ะสองรอบเลย ข้างนี้ก็เพิ่งหายใช่ไหม ดูสิทำไงดีล่ะ ล้มใช่ไหมเมื่อวานล้มมา ดูดิ ร่องรอยแห่งการ
ไป อ่าเหลือรถเราคันเดียวแล้ว
ไป
ใส่รองเท้าจ้ะ
ไป ใส่รองเท้า
เอาใส่รองเท้ามา
รองเท้าใครรองเท้ามัน
นี่รองเท้าอยู่นี่ ใส่สิ ไม่ใช่ no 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 ข้างนี้ ข้างนี้ เราต้องดูแลตัวเองนะเข้าใจไหม โอเคไปเดิน มันเดี๋ยวมันลื่นมันลื่นตรงนี้อ่ะไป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  อ่าขึ้นขึ้นไปแล้ว
เร็ว ลูกร้อน
ตอนนี้เรากำลังขับรถกลับบ้านเราครับนนทบุรี สรุปแล้วเราก็ไม่ได้เที่ยวอะไรที่ไหนครับเพราะมันร้อน <laughs> มันก็ร้อนมากก็เลยไม่ไปเดินเที่ยว โรบินสันลพบุรี <laughs> วางแผนที่วางไว้ครับที่ไปเดินเล่นเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ พังครับเพราะร้อน ร้อนสุดๆก็เลยได้ได้ได้แค่ไปดูพิพิธภัณฑ์ปลาครับแล้วเราก็มาเดินตากแอร์ที่ ห้างสรรพสินค้านั่นคือทางออกที่ดีของบ้านเราครับ นี้เราก็อยู่อยุธยาไม่รู้โผล่มาได้ไงตรงนี้ขับหลงมาก็เลยมาแวะที่ อะไรนะ
พรีเมียม
พรีเมียมเฮาส์เลท วันนี้เราก็ได้ของเล่นมินอามาแล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านครับ นี่ก็วันนี้ก็ภารกิจของเราก็ไม่ค่อยจะไปเที่ยวอะไรมากเท่าไหร่เพราะต้องบอกตรงว่าเมืองไทยมันร้อนมาก <laughs> อุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศาครับเราก็เลยไปหาที่ที่พักที่ โรบินสันนะครับ โรบินสันลพบุรีแล้วก็ขับออกมาทะลุอยุธยาแล้วก็แวะมาตรงนี้นี่ภารกิจของเรา ได้ทำได้ไม่กี่ที่ เพราะเราร้อนเราไม่ไหวยังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจช่อง kidruk ให้เราด้วยนะครับไปดูภารกิจต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ และน้องมินอาจะทำอะไรต่อ ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยจ้า บ๊ายบายค่ะ ค่ะบ๊ายบายแล้ว